นี่ค่ะทุกคน ส้มแห่งทุ่งนาหนองกังแอนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับสมหมาย แฮปปี้ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ปูนะคะ อยากชวนเพื่อนๆมาชม ต้น ส้มเขียวหวานแม่ปูเองค่ะ อันนี้เป็นส้มเขียวหวานที่แม่ปูปลูก ด้วยเมล็ดนะคะเขางอกมาติดมากับ กระถางต้นไม้นะคะ แม่ปูก็ เอามาลงไว้นะคะ หลายปีแล้วค่ะ 6-7 ปีแล้วนะคะ ทุกคน และปีนี้นะคะ แม่ปูไม่ได้ดูเขาเลยอ่ะ ทุกคนดู เขาติดลูกนะคะ มีดอก คือปีที่แล้วดอกเขาเยอะ แม่ปูก็จ้องเขานะคะ แต่ปีนี้เนี่ยไม่ได้จ้องไม่ได้อะไรเลย ปรากฏว่าเขาติดลูกค่ะทุกคน กิ่งข้างล่างนี่ติด 7-8 ลูกเลยนะ ปูคิดว่าเขาไม่น่าจะร่วงนะ เนี่ยค่ะทุกคน แดด นี่ค่ะ ข้างบนอีกเยอะเลยนะคะทุกคนบนต้น ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นลูกส้มไหมคะ ติดเยอะค่ะ หลายรุ่นมาก เดี๋ยวแม่ปูจะให้ พ่อณเลาะ กิ่งของมะพร้าวออกนะคะ กิ่งของมะพร้าวนี่เยอะมาแทงเหมือนกับ บดบังเนาะแสงแดด ตอนแรกแม่ปูคิดว่าจะตัดแต่งกิ่งเขานะคะ เพราะว่ากิ่งเขาสูงมากค่ะ แต่พอเขาออกลูกหลายรุ่นแบบนี้ตัดยากมากเลยนะ ตัดไม่ได้เลยอะ ทุกคนเห็นไหมมีทั้งลูกที่กำลังจะสุกนะคะ แล้วก็ลูกแบบอีก 2-3 เดือนสุกอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปดูต้นลูกส้มข้างบนนะคะ มีบันไดด้วย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวลอง นี่ค่ะ เยอะค่ะปีนี้ลูกเยอะมากเลย เดี๋ยวแม่ปุ้ยจะรดน้ำด้วยนะ ทุกคนแล้ว มันมีลูกที่สุก ทุกคนเห็นไหมคะเหลืองๆเดี๋ยวเราจะเด็ดมาชิมกันนะคะ โอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแม่ปุ้ยเด็ดส้มก่อนนะคะ ทุกคนปูได้ส้มมาแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเรามากินส้มกันแตกอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ค่ะทุกคน ส้มแห่งทุ่งนาหนองกังแอนนะคะ นี่ ส้มเขียวหวานค่ะทุกคนไม่แตกอ่ะ หวานใช้ได้
วันนี้คุณวทัญญาวงศ์โอภาสีหรือว่ามาดามเดียนะครับหัวหน้ากลุ่มดาวฤกษ์นะแล้วก็คุณนางสาวฐิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์
ท่านนี้ก็อยู่ในกลุ่ม
สสกรุงเทพดาวฤกษ์เหมือนกันนะครับก็ออกมา ให้สัมภาษณ์นะครับ คุณฐิติพัฒน์เนี่ยนะฮะบอกว่าพวกเราในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎร 2เขตบางกะปิบางทองหลางรวมถึงนายกิติพงศ์รัศมีสส
เขาแบบ คือ เขามีลูกแบบ ที่แก่จัดอะเหมือนกับในพวงอะ
กรุงเทพเขตหนองจอกพรรคพลังประชารัฐเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงไง
มีลูกเดียว มันก็เลยทำให้แบบ
เรื่องยกเลิกการโดยตรง
เปลือกเขาหนาค่ะทุกคน
จึงได้ตัดสินใจทำหน้าที่ในฐานะของผู้แทนราษฎร
เปลือกหนาแล้วก็ ตัวเนื้อของ
และก็ปฏิบัติหน้าที่ไปเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้รับผลประโยชน์หรือญาติใดๆทั้งสิ้น
ส้ม ก็หนาค่ะ
ยืนยันไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวที่ว่าเชื่อว่ารัฐธรรมนูญจะคุ้มครองเราในฐานะที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต
เหนียว
นักข่าวก็ถามเลยกรรมการตรวจสอบที่มีคุณไพบูลย์นิติตะวัน
เสียงวิทยุ มีลูกเดียวเราไม่แบ่งใครเพราะเรามากับคุณสามีสองคนสามีคงไม่กินฮ่าฮ่า เดี๋ยว ผู้พาทุกคน ชมกระท่อมดีแท็กของเราด้วยนะคะ พ่อกินไหม อร่อยอร่อยหวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวอู้พาไปดูกระท่อมดีแท็กก่อน เนี่ยค่ะทุกคน กระท่อมฝั่งนี้เราทำไว้ให้พ่อจริงพ่อเป็นคนทำทั้งหมดเลยค่ะพ่อปู่ ทำเอาไว้พักผ่อนนะคะ และตรงนี้เราก็ทำเป็นโรงรถ เพราะว่าปู่บอกว่าเห็นลูกหลานมาเอารถมาแล้วแบบ รถจอดตากแดดนะคะ และนี่ค่ะทุกคนเสาปูน ที่ปู่ทำเอง ปู่อายุ70 กว่าแล้วนะคะทุกคนยังสามารถทำเสาปูนได้ เพราะปู่เป็นช่างมีฝีมืองานช่างนะคะ และนี่โต๊ะ กินข้าว ทุกคน ปู่ทำเองค่ะ มีสอง อันนะคะ มีโต๊ะ2 อัน ปู่ทำให้ลูกหลานค่ะ นี่ก็เป็นเก้าอี้ไม้ เตียงนอน ทุกอย่างที่นี่ปู่ทำเองหมดเลยนะคะ เป็นตรงนี้ มีห้องนอนนะคะทำห้องนอนไว้1 ห้อง เมื่อก่อนกระท่อมจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ แต่ว่าปลวกตอนแรกปู่ทำเป็นกระท่อมไม้นะคะ ปลวกขึ้นเต็มเลย ตอนนี้ก็ปู่ยกขึ้นใหม่ทำเองหมดเลยค่ะ แล้วก็จะ ทำไว้เพื่อเก็บของนะคะ ทุกคนเห็นว่า กระท่อมเราของเยอะละเกะละกะไปหมดเลย บางอย่างอยู่ที่บ้าน มันเยอะ ก็เอามาที่ กระท่อมปลายนานะคะ อนาคตทุ่งนาแห่งนี้เราจะทำอะไรบ้าง ก็ฝากให้ทุกคนติดตามนะ ผู้อยากทำเยอะเลย นะคะ ตบท้ายต้นทุเรียนหนึ่งเดียวของเรานะคะ เขากำลังแตกยอดนะคะทุกคน ความหวังของเราเหลือ1 ต้นนะคะ ปลูก 5-6 ต้นเหลือ1 ต้นก็โอเคนะ ปู่ก็รดน้ำให้เรื่อยๆ เพราะเราไม่ได้มานานเลยนะคะ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปทุ่งนาบ้านฉัน ส้ม 5 ปีนะคะ ส้มไม่ใช่ส้มสิมะนาว มะนาว5 ปีค่ะทุกคน5 7 ปีได้ค่ะทุกคนกว่าเขาจะออกลูกนะคะ พอเขาออกลูกมานี่ลูกดกแล้วก็น้ำดีค่ะทุกคน เดี๋ยว นี่ค่ะ น้ำดีมาก นะคะ บ๊ายบาย ลาไปก่อนค่ะทุกคน